อีกแล้วนะคะพี่คิว
<chuckles> ถูกหลายรอบเลยนะครับก็ วันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็มีแรงขายลงมานะครับก็เรียกว่าน่าจะรอดู
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้เนี่ย มีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนาะกรณีของคุณพิธานะครับในการโหวตนายกรอบสอง นะครับแต่ step ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยพิจารณาและไม่เลื่อนนะต้องไม่เลื่อนเหมือนรอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ
พอพิจารณาจบเนี่ยก็จะมีการ กำหนดวันเลือกนายกนะครับซึ่งคนก็มองว่าจะเป็น18นะครับ
อืม
18ก็จะเป็นวันศุกร์นะครับถ้าไม่วันศุกร์ก็อาจจะเป็นวันจันทร์ นะครับวันจันทร์ที่21ถึง22เป็นวันอังคารเนี่ยคือคนก็มองไว้ในช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะเห็นการโหวตเลือกนายกได้คือเป็นไปได้ว่าวันเนี้ย น่าจะขายก่อนนะเพราะว่าประเด็นการเมืองเนี่ยมันค่อนข้างมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเนาะ
อืม
นะครับเหมือนล่าสุดเนี่ยก็มี
ค่ะ
สักครู่นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นข่าวนะครับก็เป็น เหมือนว่า ทางฝั่ง เพื่อไทย ขอโทษนะครับทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะไม่โหวตนายก ของเพื่อไทยนะครับการจะเป็นประเด็นนี้ด้วยที่ทำให้ตลาด
อื ม
เกิดแรงขายลงมา
ค่ะ อืม ยังอึมครึมยังเหมือนแบบเอ๊ะยังไม่ลงตัวกันใช่ไหมคะพี่คิวอืม
นะครับเพราะว่า พอดูจากงบการเงินหลายๆตัวนี่ก็ออกมา in line นะก็ไม่ได้แย่หรือว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับสำหรับหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับก็ ประกาศงบพรุ่งนี้เช้า จะหมดแล้วจะสิ้นสุดแล้วนะครับตัวใหญ่ๆก็ประกาศออกมาเกือบหมดแล้วนะครับก็ ไม่ได้แย่นะเรียกว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี้ยก็อาจจะตัดทิ้งไปได้เลยว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงบการเงิน หลักๆก็จะเป็นประเด็นการเมืองนี่แหละ
อืม
ครับ
มีแต่ประเด็นการเมืองเนาะตอนนี้แล้วอย่างนี้มีโอกาสที่เซ็ตจะทำแบบโลหลุด1,500
ใช่
1,520อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ผมว่าถ้าจะหลุด 1,500 เนี่ยผมว่ามันเป็นในเคสที่ อาจจะโหวตเลือกนายกนะครับหรือในของคุณเศรษฐานะถ้าเพื่อไทยเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกคนแรกเนี่ยน่าจะเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยแหละอาจจะเป็นในกรณีที่คุณเศรษฐาเนี่ยโหวตแล้วไม่ผ่าน นะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยน่าจะมี แรงขายลงมาบริเวณอาจจะเห็นว่าอาจจะหลุด 1,500 ได้นะครับในกรณี worst case นะครับแต่ถ้าผ่าน สมมุติผ่านแต่ข้ามขั้วนะครับก็อาจจะมีพลังประชารัฐ หรือว่ารวมไทยสร้างชาตินะครับก็ ก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่เป็นบวกมากกว่าละกันแต่ว่าต้องไปดูความรุนแรงของ การชุมนุมของภาคประชาชนเพราะว่า ภาคประชาชนก็ไม่ <laughs> คือในการเลือกครั้งนี้ก็ไม่ได้อยากได้ นะครับทั้งสองพรรคนี้
อืม
นะครับ ก็ต้องดูกันว่าความรุนแรงของการ การเมืองนอกสภาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะแล้วอย่างนี้ในส่วนถ้าเกิดใครถือ TFEX อยู่แล้วคะพี่คิวจะมอง ในฝั่ง short เลยไหมหรือยังรอก่อนดีคะ
ผมมองว่าช่วงนี้มัน sideway นะครับเล่นมันก็ไม่คุ้มอ่ะ คือสมมตินะ
ค่ะ
สมมติเราไปเปิด short สมมติหนึ่งหลุด930จุดลงมาแล้วเราเปิด short แต่กรอบการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งได้ขึ้นมาก็ดีดขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วว่า เราก็ stop loss ไม่ทันแล้ว นี่ครับหรือไปฝั่ง long เนี่ยอาจจะใช่อาจจะไปฝั่ง
ค่ะคีย์ไม่ทัน
long นะครับแล้วมันอาจจะแบบคือถ้ามันผิดทางมันจะแรงไงแต่ว่าถ้าถูกทางก็อาจจะได้กำไรแต่ว่ามันค่อนข้าง
อืม
ผมมองว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับรอ
อืม
เฉลยออกมาดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นในหน้าไหนเรามาซื้อในช่วงนั้นเนี่ยมันไม่สายเกินไปครับ
เwait and see ก่อนดีกว่านะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมโอเคสำหรับ TFEX ทองค่ะพี่คิว
สักครู่นะครับ ทอง
นิ่งสงัดเลยค่ะทอง <laughs> ช่วงนี้
ทอง ทองมันดูอยู่ในกรอบ sideway นะครับแต่รอบนี้มันมาลงมา sideway down นะครับมันจะมา test แถว 1,900 แล้วอะถ้าหลุด 1,900 เหรียญเนี่ยแนะนำเปิด short ก็ได้นะครับเน้นหลุดเพราะว่ามันค่อนข้างมีนัยสำคัญพอสมควรบริเวณ
ค่ะ
1,900 จุด นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคสำหรับทองนะคะหลุด 1,900 เหรียญนะคะอาจจะมองฝั่ง
ครับ
short นั่นเองนะคะ
ใช่
ค่ะในส่วนของ
ใช่ครับ
ค่ะหุ้นแนะนำค่ะพี่คิวตลาดแบบนี้มีหุ้นตัวไหนบ้างไหมคะ
ก็มีนะครับจะเป็นโซนล่างๆก็จะเป็น RBF นะครับเพิ่งขึ้นมาเลยนะครับจริงๆวันนี้มันค่อนข้างสวยเลยแหละแต่ว่าพอตลาดมันลงเนี่ยมันโดนเทขายลงมานะครับ volume วันนี้ก็เข้าวันแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้เนี่ยลุ้นยืนให้ได้นะครับถ้ามันยืนบริเวณ10บาท20ได้เนี่ยก็ลุ้นขึ้นทดสอบ10บาท70แล้วก็11บาทได้ครับ
อืม RBF นะคะ R&B Food Supply ใช่ไหมคะ โอเคตัวเดียวมีตัวอื่นด้วยไหมคะพี่คิว
ใช่ครับ ก็มีอมตะนะครับเรียกว่าแข็งกว่าตลาดเลยนะครับก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกระดับเลยนะครับแล้วก็ทำแท่งเขียวยาววอลุ่มเข้าด้วย นะครับสัญญาณซื้อเนี่ยตัว MACD เนี่ยก็เตรียมพลิกตามสัญญาณไลน์ขึ้นมานะครับต้านแรกเนี่ยอยู่บริเวณ23บาท80นะครับผ่านได้เนี่ยมันจะมีต้านหนึ่งอยู่ไฮเดิมบริเวณ24บาท30นะครับก็ลุ้นไป test high เดิมได้ที่24บาท30
ค่ะตอนนี้อยู่ที่23บาท40เนาะก็อีกสักประมาณบาท นิดๆนะคะ
บาทหนึ่งประมาณ 0.9 ประมาณบาทหนึ่งก็ได้ ตีง่าย
อืมอ่า ประมาณบาทหนึ่งติดกลมๆไปนะคะมี RBF นะคะแล้วก็อมตะสองตัวนะคะ
ๆครับ ครับ ครับผม
โอเคสองตัวใช่ไหมคะพี่คิวไม่มีตัวอื่นเพิ่มเนาะ
<coughs> ตัวอื่นจริงๆมันก็ดูดีหลายตัวแหละแต่ว่าอย่างที่บอกมันสวิงพอมันสวิงมันเล่นยากนิดนึงมีตัวนี้ค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับถ้าเล่นตัวแข็งๆก็อมตะ เนาะแล้วก็ตัวอื่นก็อาจจะรอดูนิดนึงว่า สมมติตั้งรัฐบาลได้แล้วเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็ต้องมาดูนโยบายนะครับนโยบายก็จะเป็นดิจิ
ค่ะ
t a ลวอลเล็ตเนาะ10,000หลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มค้าปลีกเนี่ยแหละที่จะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่า
ใช่ อา
ต้องรอดูก่อนหรอกผมว่ารอดูว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นใครดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าผ่านเมื่อไหร่โอเคอันนั้นก็อาจจะเปลี่ยนกลุ่มอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวหุ้นที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะพี่คิวขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าได้มุมมองนะคะที่กระชับรวบรัดครบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักวิเคราะห์นะคะทุกๆท่านเลยนะก็ลองนำไปใช้กันดูปรับใช้นะคะปรับใช้ในสิ่งที่เหมาะกับจริตนะคะเหมาะกับการเทรดของเราเองนะคะ